แผนการตลาดรายได้ข้อที่สองเป็นรายได้จากการบริโภคสินค้าหรือรายได้จากการรักษายอดนั่นเองครับจากโครงสร้างไบนารี่ทางบริษัทให้เราสามารถเลือกซื้อสินค้าในการรักษายอดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท สามพัน บาท และ ห้าพัน บาทครับกรณีที่เราเลือกรักษายอดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท คนที่อยู่ใต้องค์กรเราคนที่หนึ่งเขาเลือกรักษายอดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันเราสามารถมีรายได้จากคนที่หนึ่งอยู่ ยี่สิบ บาทครับหากคนที่สองเลือกรักษายอดอยู่ที่ สามพัน บาทเราก็จะมีรายได้จากคนที่สองอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเช่นกันครับและถ้าหากคนที่สามเลือกรักษายอดอยู่ที่ ห้าพัน บาทเราก็จะมีรายได้จากคนที่สามอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเช่นกันครับแต่เดี๋ยวก่อนครับทางบริษัทใจดีให้เราสามารถรับรายได้จากผังโครงสร้างไบนารี่ลึกลงไปถึง ยี่สิบ ชั้นครับโดยไม่สนใจว่าใครจะเป็นคนแนะนำมาหากอยู่ภายใต้โครงสร้างผังองค์กรนี้ทั้งหมดก็รับไปเลยหากคิดเป็นตัวเลขกลมๆจะอยู่ที่สองล้านคนครับเท่ากับว่าเราเอาจำนวนคนสองล้านคนมาคูณกับจำนวนเงินยี่สิบ บาทที่เราได้จากการรักษายอดของคนที่อยู่ภายใต้องค์กรเราก็จะเท่ากับสี่สิบล้านบาทต่อเดือนนั่นเองครับกรณีที่เราเลือกรักษายอดอยู่ที่ สามพัน บาทคนที่อยู่ใต้องค์กรเราคนที่หนึ่งเขาเลือกรักษายอดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเราก็จะมีรายได้จากคนที่หนึ่งอยู่ที่สี่สิบ บาทครับหากคนที่สองเลือกรักษายอดอยู่ที่ สามพัน บาทเราก็จะมีรายได้จากคนที่สองอยู่ที่ หกสิบ บาทครับและถ้าหากคนที่สามเลือกรักษายอดอยู่ที่ ห้าพัน บาทเราก็จะมีรายได้จากคนที่สามอยู่ที่ หกสิบ บาทเช่นกันครับและสามารถรับรายได้จากผังโครงสร้างไบนารี่ลึกลงไปถึง ยี่สิบ ชั้นครับโดยไม่สนใจว่าใครจะเป็นคนแนะนำมาหากอยู่ภายใต้โครงสร้างผังองค์กรนี้ทั้งหมดก็รับไปเต็มๆเลยเท่ากับว่าเราเอาจำนวนคนสองล้านคนมาคูณกับจำนวนเงินหกสิบ บาทที่เราได้จากการรักษายอดของคนที่อยู่ภายใต้องค์กรเราก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทต่อเดือนครับและถ้าหากในกรณีที่เราเลือกรักษายอดอยู่ที่ ห้าพัน บาทคนที่อยู่ใต้องค์กรเราคนที่หนึ่งเขาเลือกรักษายอดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเราก็จะมีรายได้จากคนที่หนึ่งอยู่ที่ สี่สิบ บาทครับหากคนที่สองเลือกรักษายอดอยู่ที่ สามพัน บาทเราก็จะมีรายได้จากคนที่สองถึง หนึ่งร้อย บาทครับและถ้าหากคนที่สามเลือกรักษายอดอยู่ที่ ห้าพัน บาทเราก็จะมีรายได้จากคนที่สามถึง หนึ่งร้อย บาทเช่นกันครับและสามารถรับรายได้จากผังโครงสร้างไบนารี่ลึกลงไปถึง ยี่สิบ ชั้นครับโดยไม่สนใจว่าใครจะเป็นคนแนะนำมาหากอยู่ภายใต้โครงสร้างผังองค์กรนี้ทั้งหมดก็รับไปเลยเต็มๆเช่นกันครับเท่ากับว่าเราเอาจำนวนคนสองล้านคนมาคูณกับจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทที่เราได้จากการรักษายอดของคนที่อยู่ภายใต้องค์กรเราก็จะเท่ากับสองร้อยล้านบาทต่อเดือนครับ